ฉริยะฮะ หรือว่าจะเป็นอัลไซเมอร์
เออเป็นคน อัลไซเมอร์ ก็มีโอกาสเป็นนิดหน่อยเพราะเส้นสมองตอนปลาย มันแตกสองเส้น แตกเป็นสองเส้น
อืมแล้วมันหมายความว่าไงอ่ะ
ก็เป็นความคิดความเป็นคนมีความคิดความอ่านมีไหวพริบ เป็นคนมีความคิดความอ่านมีไหวพริบปฏิภาณแก้ไขปัญหาเก่ง เส้นสมองไปเส้นสามเหลี่ยมหนัก เส้นชีวิตฮะเส้นสมองเป็นเส้นสามเหลี่ยมหนักกับเส้นสมองเป็นคนมีความคิดหนักสมอง ปกติเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณเป็นคนพลิกแพลงเป็นคนสมองดีปรับตัวได้ เส้นสมองก็โค้ง โค้งโค้งปกติ เส้นสมองสองมือไม่เหมือนกันฮะ มือซ้ายเป็นเส้นสมองเฉื่อยชาเป็นเส้นสมองเยือกเย็นไง พอมือขวาเป็นเส้นสมองปกติเป็นเส้นสมอง ตามปกติฮะ เป็นเส้นสมองอ่อนโยน
อืม ไม่เหมือนกัน
ฮะเป็นเส้นสมองอ่อนโยนไป แต่เจ้าของมือมีเส้นนักธรรมชาติวิทยา เป็นคนชอบเที่ยวธรรมชาติ มือซ้ายมีเส้นตัด ตรงโค้ดชีวิตอ่ะเป็นคนชอบ ธรรมชาติแต่ก็กลัวธรรมชาติเหมือนกัน งงปะ
อืม ชอบธรรมชาติแต่ก็กลัวธรรมชาติ
อ่า
ธรรมชาติลงโทษ
เปล่าก็อย่างเช่นไปดำไปลงไปในคลองนาแล้วเจอปิงดูดเลือดเนี่ยก็ขยักขยงปิงก็กลัวธรรมชาติแล้วปิงก็เป็นธรรมชาติสร้างมาพวกเนี้ย
อืม
ยกตัวอย่าง ก็งงไหม อาจจะอยู่บ้านนอกคอกนาแล้วไม่เจริญเหมือนเมืองหลวงก็อยู่ตามธรรมชาติเออ ก็เลยไม่ค่อยชอบใจไม่พอใจ
อืม
เส้นมือฮะมือขวาฮะจะเห็นได้ว่าเส้นกามอารมณ์ฮะเส้นหัว เป็นเส้นหัวใจที่เชื่อมเป็นคนได้คู่ฮะ เป็นคนเป็นและเส้นหัวใจเข้าช่องหมดเปลืองด้วย แล้วประกอบด้วยเส้นกามอารมณ์ชัดเจนสองมือ เพราะเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ ได้คู่เร็วมีแฟนเร็ว หรือมีจิตใจที่ว่า มีจิตใจ มีเส้นหัวใจอีกเส้นหนึ่งครับมันเป็นเส้นข้างบนที่ว่า ตรงนี้มันเป็นเส้นหัวใจ อีกเส้นหนึ่ง มีเส้นหัวใจสองเส้น
อืม
ผมงงเหมือนกันฮะงงเหมือนกัน งงก่อน
<laughs> คืองงที่ว่ามีเส้นหัวใจสองเส้นเหรอ
มันเป็นเส้นหัวแทนเป็นเส้นหัวใจอีกเส้นหนึ่ง สองมือก็คล้ายๆกันเพราะว่าอ่านเส้นวีนัสเป็นเส้นหัวใจอีกเส้นหนึ่ง แต่เส้นหัวใจมันเข้าช่องหมดเปลืองครับเป็นผู้หญิงเป็นคนเจอความรักเร็วฮะ ตอนเด็กๆก็มีแฟนก็มีคนโหยหาความรัก แล้วก็ทุ่มเทด้วย พออยากมีแฟนก็มีไปเลยมีแฟนจริงๆไปซะเลยเส้นหัวใจเข้าช่องนิ้วชี้นิ้วกลาง แต่บางทีก็ไม่รู้จะรักใคร ว่าเป็นจิตใจไม่แน่นอนโลเล แต่ส่วนมากเส้นเท้าชี้นิ้วชี้นิ้วกลางส่วนมาก เป็นคนผู้หญิงส่วนมากเสียตัวเร็วนะ
หืม
เข้าใจปะ ผู้หญิงเส้นหัวใจเข้าช่องนิ้วชี้นิ้วกลาง ส่วนมากเสียตัวเร็วหมด มีความรักทุ่มเทหมด อายุ20อายุ18ก็มีแฟนเอากันละ แต่ผู้หญิงอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงเส้นหัวใจยาวๆเส้นหัวใจยาวไปถึงนิ้วชี้ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งก็คือจะเสียตัวยาก มีความรักยากด้วยรักคนยากด้วย หมูมีก็คิดแล้วคิดอีกเนี่ย
อืมอืม
บางคนอายุ35ยังซิงอยู่เลย <laughs> ที่
นั่นมัน
จริงสวย
ขึ้นคานแล้วล่ะ
จริง แต่เส้นหัวใจเข้าช่องหมดเปลืองก็คือหัวใจรักหมดเปลือง ไว้มักจะมีความรักเร็วกันหมดฮะ นี่เป็นคนฟ้ามาเองนะ ส่วนมากเป็นคนเอาแต่ใจนะแล้วก็
อืม
เครื่องเส้นหัวใจเข้าช่องนิ้วชี้นิ้วกลางส่วนมากมักจะอยู่ในคุกนะ
อ้าว
เพราะว่าจิตใจมันหมดเปลืองไง
อืม งง
ไม่งงหรอกฮะพูดยกตัวอย่างเฉยๆ เป็นคนมีความรักเร็ว
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนใช้จ่ายหมดเปลืองเป็นเส้นหัวใจขยันเป็นคนขยันทำขยันใช้ ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยหาเงินเก่ง แต่เป็นคนมีนิสัยชอบใช้เงินหมดเปลืองหรือว่ามีจิตใจที่หมดเปลืองคืออยากได้นู่นได้นี่ อยากกินนู่นกินนี่ แล้วก็ห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้ คือเส้นหัวใจชอบใช้จังหมดเปลืองเนี่ย เส้นหัวใจหัก
อืม
เส้นหัวใจสองมือมีเส้นคล้ายกัน เป็นเส้นกระโจนคว่ำมาฮะ อันนี้ก็อ่านผิดฮะ
อืม
มีสองนี้เหมือนสองมือเป็นคน อ่ะ เป็นคนชอบเพื่อรถยนต์อะไรพวกเนี้ย แต่เดินยังอยู่ในมือผู้หญิงซะงั้นนะ ชอบพวก เครื่องยนต์กลไกอะไรพวกเนี้ย หรือชอบรถยนต์
อืม ชอบเกี่ยวกับรถเงี้ยเหรอ
อ่าเออใช่ เออถ้าแฟนขี่จักรยานมาไม่รัก ถ้าขี่รถมาจะรักนะ ถ้าเดินมาไม่รักไม่รู้ฮะไม่รู้ฮะ
อืม <laughs>
เส้นอาทิตย์ คุณมือเส้นอาทิตย์ไม่ค่อยเด่น คือมันตั้งไม่สุดนิ้วนางอะไม่สุดนิ้วนาง เป็นสักอยู่แค่เนี้ยเป็นเหมือนผมเลยอะ เออเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมพอกลางๆไม่ค่อยเด่น หมายก็อยู่หลังฉากตลอดเลยอะไรเงี้ย เออดูดวงเก่งกว่าชาวบ้านแต่เส้นอาทิตย์ไม่ค่อยมี
อืม
เส้นอาทิตย์น้อยคนก็รู้จักน้อยก็ได้ตังค์น้อย ไม่มีคนโปรโมทให้ถ้าเส้นอาทิตย์ สวยๆก็มีหน้ามีตามีคนรู้จักเยอะเออ มีคนเอาพาไปออกทีวี อย่างคุณมีเส้นอย่างเงี้ยน้อยก็ พาไปโปรโมทน้อย
ไม่ได้เป็นดาราไม่เป็นไรหรอก
เป็นพาไปโปรโมทน้อย ผมก็มีเส้นแบบเนี้ยเส้นเหมือนคุณนะคือเส้นอาทิตย์ สักต่ำ มีสักสูงก็ ออกทีวีไปแล้ว เส้นชื่อเสียง
อืม
จากมือเป็นคนดีฮะเป็นคนมีเส้นเกียรติยศ เป็นคนเลี้ยงมีตังก็เลี้ยงดูผู้อื่น ถ้ามีเงินมีทองก็ไม่ชอบนั่งกินนอนกินของใคร ถ้ามีตังก็จะเลี้ยงดูคนอื่นด้วยเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยส่งเงินให้ลูกให้ลูกใช้ดีๆส่งตังให้พ่อแม่ใช้ กินดีๆเที่ยวดีๆ เส้นวาสนามาจากเส้นสมองเส้นวาสนาตั้งขึ้นเป็นเส้นวาสนาธุรกิจส่วนตัวตั้งขึ้นเป็นเส้นบางๆเจ้าของมือมีกิจการมีการงาน ที่ดี คือเป็นเส้นศาสนา วาสนาธุรกิจส่วนตัว มีการงานที่ได้เงินได้เยอะๆแต่ไม่ต้องรับผิดชอบมาก ไม่ได้เป็นเส้นใหญ่ คือได้งานทำที่หาเงินได้สบายๆเป็นธุรกิจส่วนตัวแต่ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องเหนื่อยมาก
อืมอืม
เพราะเส้นวาสนาเป็นเส้นตั้งขึ้นนิ้วมือขวาฮะเป็นเส้นตั้งขึ้นตรงนิ้วกลางแต่มันเป็นเส้นบางเป็นเส้นเล็กฮะ เส้นเล็กก็หมายถึงภารกิจที่รับผิดชอบน้อย หรือว่าก็เหมือนกับ ยกตัวอย่างเฮียฮิมแล้วกันนะ เปิดร้านขายเพชรในกรุงเทพอะ เปิดวันหนึ่งเปิดร้านตอน10 โมง บ่าย 2ปิดแล้ว <laughs> ก็เส้นวาสนาแบบเนี้ย
อืม
งานนิดเดียว
หมายถึงทำธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าไม่ต้องรับผิดชอบเยอะ
ก็ไม่ต้องเหนื่อยเยอะอาจจะรับของมาแล้วก็
อย่างนี้ใช่ป่ะ
รับของมาแล้วก็ ส่งไปรษณีย์เฉยๆเขียนห่อใส่พัสดุแล้ว สั่งชื่อคนรับ แล้วก็ขับรถไปส่งไปรษณีย์ ยกตัวอย่าง
อืม อ๋ออ๋อ
ถ้าเบาก็เบาแบบนั้นนะ ถ้าหนักก็หนักแบบนี้ก็ จะได้เงินก็ต้องไปปลูกมะม่วง ไปปลูกถ้าหนักถ้าเป็นธุรกิจหนักก็อย่างนี้ทำสวนมะม่วง ต้องไปยกล่องไปฉีดยาฆ่าปุ๋ย ก็จะเป็นเส้นหนักแทนก็จะรับผิดชอบเยอะแทน
ทำงาน
ถ้าสมมติว่าจะเป็นเส้นหนักเนี่ย
อืม
ผมยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจ ก็เปิดฟาร์มเลี้ยงหมู ก็ต้องเลี้ยงหมูก็ต้องไปดูแลไปอะไรเดี๋ยวโรคอะไรฉีดยาอะไร หรือไม่ก็เปิดธุรกิจ ซ่อมรถเนี่ย ก็ต้องไป ถึงเป็นธุรกิจของตัวเองมีลูกน้อง10 คนก็ต้องไปมือเปื้อนน้ำมันไปอยู่ใต้ท้องรถเองลูกน้องบางคนก็ไม่เก่ง ก็เป็นเส้นหนักไปแต่คุณเป็นเส้นเบา มีเงินใช้แต่ชีวิตตอนปลายเหมือนคนตกงานนะ เหมือนไม่มีงานทำ แต่มีเงิน
หืม
คือมีธุรกิจทำอยู่
อ๋อ
แต่ออกไปเที่ยวได้ งงไหม
อ๋อเหรอไปเที่ยวได้ ก็ดีอะสิถ้างั้น <chuckles> มีเงินใช้แต่ไม่ต้องทำงานเยอะอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ต้องแบบ
ใช่ มือเส้นหัวใจสองมือมีเส้นหักลง คุณได้คู่ก็ไม่ได้มีก็ไม่ได้นั่นซะทีเดียวก็มีปัญหา เส้นหัวทำให้ช้ำใจ ทำให้เสียใจ ก็เจอ ก็เส้นหัวใจหักลงด้วยเส้นคู่ก็ไม่ได้ดีซะทีเดียว ทำคุณเสียใจหรือหลอกคุณ
อืม
แป๊บหนึ่งผมปวดเยี่ยว
อ๋อค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะตามสบายค่ะ